เพราะฉะนั้นก็หันกลับมาทางภาคเอกชนบ้าง ว่าเรามีความคิดเห็นในเรื่องของการใช้โอกาสอันนี้ยังไงบ้างนะครับ ขอเชิญคุณพงศักดิ์ครับ
จริงๆแล้วอาจจะต้องเล่าเรื่องของเอกชนให้ให้ทราบนิดหน่อยว่า แต่การตื่นตัวของ เอ อี ซี นี่มัน เป็นเวลาหลายปีก็จริงนะแต่เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยที่การประชุมของหอการค้าทั่วประเทศเนี่ย เราทำ survey ปรากฏว่า เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ของ สมาชิกของหอการค้านี่ไม่รู้เรื่อง เอ อี ซี เลยสามปีที่แล้วนะ มันทำให้เราพวกเราตกใจมากว่ามันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วแต่ไม่มีใครรู้เรื่องเลยหรือว่าเขารู้เรื่องแต่เขาไม่อยากจะรู้ผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> ก็เลยที่ที่ที่หอก็เลยตั้งศูนย์ของเขาเรียกว่า เอ อี ซี Prompt ขึ้นมานะแล้วพ่อพระคมเจเนี่ยก็ออกไปออกเดินสายนะทั่วพระราชอาณาจักรนะไปไปไปพยายามให้ให้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ เอ อี ซี ให้มากขึ้นจุดอ่อนจุดแข็งของเราอยู่ที่ไหนให้เข้าใจเรื่องของ เอ อี ซี ให้มากขึ้นเนี่ยนะก็ทำมาเดี๋ยวเวลานี้ก็ยังทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพร้อมกันนั้นเนี่ยเราก็ทำมาตลอดเวลาครั้งสุดท้ายที่ที่เราประชุมกันเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาที่ระยองเนี่ย ตัวเลขมันกลับนะนะรู้สึกว่าตอนนี้ก็บอกว่า เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์รู้เรื่องแล้ว แต่ความที่เขารู้เรื่องเสร็จแล้วเขาถามว่าแล้วเขากระถูกกระทบนี่จะทำยังไงต่อไป ไอ้สิ่งที่เขาจะมามองก็แล้วเราจะทำไงต่อไปรู้แล้วมัน เอ อี ซี จะเกิดขึ้น ทางทางทางเราก็ออกไป พาพวก นักธุรกิจนะที่ติดกับชายแดนเนี่ยเข้าเข้าไป คุยกันทั้งสี่ประเทศข้างเคียง แอล ซี เอ็ม วี ทั้งหมดนะพาไปครั้งละสามสิบกว่าคนเนี่ย ก็กลับมาก็เป็น เขาเรียกว่า คนที่เคยไปมาแล้วเนี่ยก็ตั้งชมรมก็มาอันหนึ่งเพื่อจะเผยแพร่ต่อไปให้ครับพวกเราให้รู้เรื่องมากขึ้นนะผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นการกระจายให้ความรู้ของ เอ อี ซี ให้มากขึ้นแล้วก็การไป เจรจา บี ทู บี นี่เกิดผลอะไรเกิดขึ้นมา success story ก็มาเล่ากันให้ฟังนะผมว่าอันนี้ก็เป็นทำกันต่อไป เพราะฉะนั้นปีนี้ที่ที่เราก็ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าก็ตั้งไอ้ไอ้ศูนย์ของ เอ อี ซี เกิดขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะเพื่อจะให้วิจัยเลยว่า อุตสาหกรรมใดหรือในด้านบริการอันไหนบ้างที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือเขามากขึ้นแล้วเขาเข้าไปช่วยในวิธีไหนอันนี้
จุดอ่อนจุดแข็งการปรับตัว
อ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่พยายามจะทำให้ทัน ภายภายในสองปีครึ่งเนี่ยนะผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเป็นมาตรการของเอกชนที่ที่ที่ทำไปนะครับ แต่แต่สิ่งที่ที่เราผมคิดว่า เราเราต้องไปบอกเขาตลอดเวลาว่าอย่างที่บอกว่าโอกาสของเราเนี่ยนะอย่างใช้ใช้ เอฟ ที เอ ให้มากขึ้นเนี่ยอย่าง เจเทป้าเนี่ยจะทำไงเพราะว่าเจเทป้านี่รู้ rules of origin มันบอกคนละเรื่องกันนะว่ามันไม่เหมือนกับทั่วๆไปของของอาเซียน อาฟเทคแล้วก็ไอไอไอ AFTA มันก็พูดไปเรื่องหนึ่งแต่พอเรื่องเรื่อง
ฟอร์มดีฟอร์มดีทุกคนรู้จักฟอร์มดี
แต่ว่าพอพูดถึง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  ญี่ปุ่นเนี่ยนะมันคนละเรื่องกันนะ
ครับ
เขาใช้ rules of origin ซึ่งซึ่งไม่เหมือนกับเรา
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็เป็นการที่บอกว่าญี่ปุ่นก็ให้โอกาสนะว่าถ้าเราผลิตในอาเซียนด้วยกันเนี่ยนะแล้วก็ผลิตโดยเฉพาะ ในอาเซียนวัตถุดิบก็สอง step มาเลยต่างๆเนี่ยถ้าส่งไปญี่ปุ่นมันได้ จี เอส พี เต็มที่เพราะนั้นมันก็เขามาหาเราเนาะมาพูดกันเรื่องนี้ก็เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากจะให้ โยกในการนำเข้าของเขาซึ่งสมัยหลายปีก่อนเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จากประเทศจีนเนี่ยอยากจะให้มันอย่างน้อยสุดตกในอาเซียนสักสิบก็ยังดี สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ในใจคิดโอ้ สิบเปอร์เซ็นต์นี่มันยากมากพอสมควรนะเพราะฉะนั้นไอ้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  ของของเจเทป้าเกิดขึ้นอาเซียนเซฟเกิดขึ้นนี่ผมว่าเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นการที่รู้จักใช้ อย่างที่เราบอกว่าเนี่ยรู้จักใช้ไอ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 ้ช่องทางต่างๆนี่ผมว่าสิ่งที่เราพยายามจะจะให้เขาเข้าใจว่าต่อไปยังมีอีกนะผมยังไม่พูดถึงเรื่องของอาเซียนบวกสามอาเซียนบวกอะไรต่างๆนะครับผมคิดว่าอันนั้นก็อีกอันหนึ่งที่ที่นั่นไป แต่แต่สิ่งที่เรา อาจจะมองอีกครั้งคือว่าถ้าตอนนี้เนี่ย ที่เมื่อกี้คุณเจนพูดถึงเรื่องถึงที่ทำอะไรให้ครบวงจรเนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญนะว่าเราทำยังไงที่จะให้ add value ในประเทศไทยให้มากที่สุด ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเราไม่สามารถที่จะทำให้ครบวงจรในประเทศไทยเราได้เนี่ย เราก็คงต้องไปหา partner ในในในอาเซียนเท่านั้นเพราะถือว่าอาเซียนนี่ในในอีกสองปีขึ้นข้างหน้านี่เป็นตลาดเดียวกันหมดแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปหา partner ที่จะทำให้เรา ที่เมื่อกี้คุณเจนยกตัวอย่างมาผมว่าในในในอุตสาหกรรมสิ่งทอนี่เราเราอาจจะแข็งในเรื่องของต้นน้ำเรา ปั่นด้ายทอผ้าอะไรเราเก่งแต่เราตอนนี้เริ่มเสียเปรียบในเรื่องของการตัดเย็บ เพราะว่าค่าแรงเรามากขึ้นสามร้อย
ค่าแรง
ค่าแรงสามร้อยผมไม่แตะนะครับ แต่พูดได้อย่างเดียวว่าถ้าให้สามร้อยบาทแล้วเนี่ยรัฐบาลควรจะต้องออกมามีมาตรการที่ช่วยเหลือให้ยกระดับ
Productivity
รัฐพื้นที่ของเราให้มากขึ้นนะเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของของ
ครับ ครับ
middle tier ซึ่งซึ่งจริงๆ technician เราไม่มีเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งซึ่งในประเทศเราเนี่ยตอนนี้ทางเยอรมันก็มาช่วยอาจจะว่าเขาอยากจะให้เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแต่เพราะนั้นให้มีทางเข้าไปได้ certificate ในการที่เป็นฝีมือเกิดขึ้นได้ซึ่งทางต่างประเทศเขาเรียก apprenticeship เนี่ยผมคิดว่าข้างเราเนี่ยก็คงคงจะต้องเริ่มเข้าไปในด้านนั้นอีกแล้วนะครับ แต่แต่สิ่งที่ที่เราทำในในเรื่องสิ่งทอเมื่อเราเมื่อเราเห็นแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ย สิบประเทศมาคุยกันแล้วตกลงแล้วบอกว่าเราจะร่วมมือกันละ
ครับ
โดยใช้ฐานของอินโดนีเซียกับประเทศไทยเนี่ยผลิตต้นน้ำเราใช้ แอล ซี เอ็ม วี เนี่ยเป็นเป็นผู้ไปไปต่อเพราะว่าเขาจะได้ จี เอส พี ไปทั่วไปยุโรปเนี่ยเขาได้ จี เอส พี ทันทีเพราะนี่ก็สิ่งที่เราจะรู้จักใช้ประโยชน์ของในในเรื่องนั้น
เป็น division of labor ครับ
<laughs> ก็ใช่อยู่ทำนองนั้นนะครับ
อันอันไหนถนัดก็ทำอันนั้น
ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราทำมาสองสามปีแล้วก็กำลังจะจะขยายว่าสามารถจับมือร่วมมือกันได้เป็นอุตสาหกรรมแรกนะที่สามารถจับมือสิบประเทศได้ว่าเห็นเห็นพ้องต้องกันว่าเราอยู่ประเทศเดียวอยู่ไม่ได้แต่ถ้าร่วมมือกันแล้วอาจจะอยู่กันได้ปกป้องหกร้อยล้านคนแล้วก็ออกไปข้างนอกได้ต่อไปในภายหน้าแต่เพื่อว่าเวลาพูดถึงเรื่องของของของการที่จะ ให้ value chain อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าต้องมองในด้านเกษตรของเราเหมือนกัน เกษตรของเรานี่ส่วนใหญ่จะจะส่งออกในด้านของของของ basic เลยนะส่งออกไปเนี่ยจะทำไงให้ให้สามารถทำให้กระทั่ง ให้ให้มี มูลค่าเพิ่มในประเทศไทยให้มากที่สุดให้มากได้นะเราเวลาเราบอกว่าเราอยากจะเป็น kitchen of the world อะไรต่างๆเนี่ยจะทำไงให้สามารถผลิตสินค้าออกไป แล้วก็เป็นเป็นสินค้าที่สามารถเอาเข้าไปใช้บริโภคได้ทันทีผมก็จะเพิ่ม value ของเราได้มากขึ้น จะได้ไม่ไม่ไม่ต้องไปพึ่งถึงไอ้ไอ้เกษตรนี่จะทำยังไงให้การออกไปเนี่ยก็ต้องร่วมกันในด้านอุตสาหกรรมด้วยจะทำไงให้มันสามารถไปไปจุดเขานะ แต่สิ่งสำคัญคือผมคิดว่าทางทาง บี โอ ไอ นี่ว่า บี โอ ไอ ไม่รู้มาที่นี่เปล่านะฟังตรงนี้เปล่า บี โอ ไอ เนี่ย คือ บี โอ ไอ นี่จริง ๆ แล้วเนี่ยเวลานี้ บี โอ ไอ เนี่ย ให้ให้ให้ privilege เกือบจะ across the board นะแบบ horizontal ไปไปทั่วๆไป ผมคิดว่ามันต้องกลับมามองในในเรื่องของให้เป็นเป็นแท่ง เป็นแท่งขึ้นไปนะอย่างอย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างอุตสาหกรรมยานยนต์ของเราเนี่ยเป็นการให้แบบเป็นแท่งเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลานี้เราแข็งแรงมากแข็งแกร่งมากเพราะให้ทั้ง support ทั้งเรื่อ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 งของอะไรเรื่องของ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยเราสามารถผลิตได้เกือบจะครบครบทุกอย่างในประเทศไทย เพราะฉะนั้นในเรื่องของของ supply chain นี่มันอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะจะจะมุ่งมุ่งมองไปด้านของอาหารหรือมองไปด้านของ ของอัญมณีหรือเครื่องเครื่องสิ่งทอเนี่ยผมว่ามันต้อง ยกทั้งแท่งขึ้นมาเลย แล้วอะไรที่เกี่ยวข้องอะไรนี้ไม่ว่า supporting industry อะไรเนี่ยต้องพยายามโปรโมทให้เป็นแท่งขึ้นไป ผมว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันจะได้มีโฟกัสว่าจริง ๆ แล้วต้องการจะทำอะไร แล้วเราสามารถปรับให้ให้เข้าเข้ารูปไปได้ บี โอ ไอ นี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่ที่จะช่วยได้ แล้วใน บี โอ ไอ นี่เวลานี้ก็พอไม่เพียงแต่ ส่งเสริมให้มีการลงทุนประเทศนะผมคิดว่าตอนนี้ก็เริ่มจะมองไปในการส่งเสริมการลงทุนไปต่างประเทศแล้ว privilege ก็ควรจะให้มากขึ้นในการที่ไปนะแต่สิ่งสำคัญเวลานี้ทางกระทรวงการคลังต้องมองถึงว่าถ้าออกไป invest แล้วเนี่ยกำไรเข้ามาเนี่ยมันจะต้องไม่ได้ double double taxation นะมันจะมีมีมาตรการอย่างไงที่ว่าถ้าเสีย tax แห่งหนึ่งแล้วจะเสียที่ไหนก็ได้เสียแห่งเดียว แต่ไม่ต้องไปต้องกลับมาต้องเสียใหม่อีกที ซึ่งซึ่งหลายบริษัทที่อินเดียเวลานี้เสียเสร็จแล้วต้องกลับมาเสียที่นี่อีก ที่ที่ไปลงทุนประเทศอินเดียเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็มาตรการที่กระทรวงการคลังต้องดูแล ให้ให้ให้มีการ ไม่ต้องเกิด double taxation เกิดขึ้นมาได้นะครับ แต่สิ่งอีกอันหนึ่งที่ที่ผมอาจจะมองไปก็คือว่า เราอย่ามองข้าม เรื่องของชายแดนนะครับ การการค้าชายแดนนี่เป็นการค้าที่ที่ที่เรียกว่าเติบโตเร็วมากนะครับการชายแดนเนี่ยโดยเฉพาะสี่ห้าประเทศที่ข้างๆเคียงเราเนี่ยเราในด้านของภูมิศาสตร์เราอยู่ตรงกลางพอดี ก็เป็นโอกาสที่เราจะสามารถส่งส่งของไปไปได้ทั่วไปหมดแล้วแล้วเวลานี้รัฐบาลก็เริ่มจะเปิด เปิดด่าน ที่มีตะเข็บรอบข้างนี่เปิดด่านมากขึ้นนะด่านชั่วคราวนี่ก็จะกลายเป็นด่านถาวร นะแล้วก็คิดที่จะทำเป็นโซนขึ้นมาหมายความว่าสินค้าไปมานี่มีที่ให้ให้พักสินค้าได้อยู่ที่นั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราสามารถทำ trade ได้ขึ้นโดยเฉพาะทางทางเหนือขึ้นไปเนี่ยเรามีไอ้ จี เอ็ม เอส แล้วใช่ไหม จี เอ็ม เอส ที่เขาสามารถผ่านพม่าขึ้นไปหาจีนใต้ได้ได้สบาย ฝั่งตะวันออกนี่ก็ผ่านไม่ว่าลาวหรือเขมรเข้าเวียดนามได้ ฝั่งฝั่งฝั่งตะวันตกไม่ต้องพูดครับพม่าก็อยู่ข้างเราลงใต้ไปก็จะมี ไอ ดี เอ็ม จี ซึ่งซึ่งซึ่งมีมาเลเซียข้างล่างด้วยจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถเป็น gateway ได้สบายๆแล้วถ้าเวลานี้พูดถึงเมื่อเช้านี้ ท่านรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องทวายนะถ้าเราสามารถสร้าง East West Corridor ได้ไปถึงทวายเนี่ยการเชื่อมโยงระหว่างกับแปซิฟิกทางฝั่งนี้ไปถึงฝั่ง Indian Ocean เนี่ยมันจะง่ายขึ้นอีกเยอะนะ เราถ้ามี North South อีกเกิดขึ้นได้เนี่ยผมว่า hub ของเรานี่ที่ประเทศไทยนี่เกิดขึ้นได้สบายๆในเรื่องโลจิสติกโลจิสติกมันเป็นเป็น cost ที่ที่แพงแพงมากๆของประเทศไทยนะ พูดนะว่าเกิน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของของเราเนี่ย เรา aim at สิบเปอร์เซ็นต์นี่ผมไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะ cost แต่ว่าถ้าถ้าถ้ารัฐบาลมองในด้านของของ รถไฟรางคู่เนี่ยผมคิดว่าถ้าเมื่อไหร่สร้างขึ้นมากขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยผมว่า transportation cost เราจะลงเป็นระยะใช่ แล้วถ้าใช้เรือตามชายฝั่งต่างๆที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่า transportation cost ในเรือเนี่ยมันจะถูกกว่าตั้งเยอะ ผมว่าอย่างเงี้ยก็ต้องส่งเสริมให้มันเกิดขึ้นให้ให้เร็วที่เร็วได้นะเพราะว่า transportation และ logistics นี่เป็น cost ที่เราทุกคนต้องลดให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นด้านชายแดนนี่ผมคิดว่าเราต้องต้องต้องทำให้รวดเร็วที่สุดในการที่เราจะเป็น hub hub ของของของ อาเซียนจริงๆนะครับ แต่สุดท้ายที่ผมคิดว่าที่อยากจะว่าเมื่อกี้ เอ็น ที บี พูดแล้วผมไม่ต้องพูดอีกแล้วนะ ว่า เอ็น ที บี นี่เป็นเป็นสิ่งที่ ทำยังไงให้แม้แต่ในอาเซียนซึ่งกันและกันเนี่ยอย่าให้เกิด เอ็น ที บี มากขึ้นกว่าก็เป็นอยู่ทุกวันนี้แล้วนะ ถ้ายิ่งเป็นเป็น negative list ขึ้นมานี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะจะมากขึ้นอีกหรือเปล่า แต่ผมว่าเราต้องคุยกันรู้เรื่องนะว่าไอ้การที่ทำ เอ็น ที บี นี่ไปไปบอกว่าเป็น เอฟ ที เอ จริงๆ แล้วจริงๆ แล้วถ้ามี เอ็น ที บี นี่ไม่ไม่มีความหมายเลย ซึ่งเวลานี้ในอาเซียนซึ่งกันและกันยังมี เอ็น ที บี เกิดขึ้น ผมว่าอันนี้ไม่ควรจะมีนะ กับประเทศที่สามผมไม่พูดถึงนะ แต่ว่า <laughs> อันนี้อีกประเด็นนึงแต่ว่าในอาเซียนจริงๆแล้วไม่ควรจะเกิดขึ้นอันนี้นะ แล้วสุดท้ายผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญของเราคือภาษาเรานะ เพราะว่าในในในภาษาอาเซียนต่อไปคงเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ถ้า education level เรามันมันอยู่ระดับอย่างนี้เนี่ย ผมว่าเราเริ่มจะล้าหลังคนอื่นก็แล้ว เวลานี้ถ้าไปพม่าตกใจว่าคนพม่าพูดภาษาอังกฤษดีกว่าคนของเราใหญ่ แล้วตอนนี้ก่อนนี้เราบอกว่าเวียดนามนี่เขาเขาหนึ่งเป็นใต้ฝรั่งเศสนะแล้วก็มาใต้รัสเซีย แต่เดี๋ยวนี้กลับมาเนี่ยภาษาอังกฤษเขาขึ้นขึ้นมาเร็วมากนะแม้แต่บ่อยหน้าโรงแรมเนี่ยก็พูดภาษาอังกฤษเปิดเลยนะผมก็ตกตกใจเหมือนกันว่าเขาปรับตัวได้เร็วขึ้น ผมว่าภาษาอังกฤษนี่เป็นภาษาอาเซียนแน่ๆแน่นอนนะเราคงจะว่าแต่เราอย่าไปทิ้งภาษาข้างบ้านเรานะข้างข้างเคียงบ้านเราเนี่ย แอล ซี เอ็ม บี นี่มันก็น่าจะเป็น ต้องรู้จักวัฒนธรรมเขาถ้าเราจะ trade กับเขานี่วัฒนธรรมต้องรู้จักเขาภาษาเราต้องพูดกับเขาให้รู้เรื่อง ผมคิดว่าการพูดภาษาเขาเนี่ยให้ได้และความประทับใจให้เกิดขึ้นได้นี่มันช่วยใน facilitate ในการที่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 ทำการค้ามากขึ้น ก็ไม่อยากจะให้ทิ้งว่า อังกฤษอย่างเดียวก็ไม่พอ ผมว่าข้างเคียงของเราเนี่ยคนรู้จักภาษาเขามากขึ้น รู้จักวัฒนธรรมเขามากขึ้นให้ให้เราให้ทำการค้าให้สะดวกขึ้นนะ ตอนนี้ผมคิดว่าในภาคเอกชนเนี่ยเราก็เตรียมตัวมากพอสมควรนะแต่ว่าจริง ๆ แล้วรัฐต้องช่วยอะไรอีกเยอะ แต่ก็ขอบใจกรมเจที่ยังออกไปช่วยกันเจรจาให้ให้ให้ความรู้มันทั่วไปนะ แต่ผมว่ารัฐในเรื่องของ ไอ้ transportation นี่คงต้องทำให้เร็วที่สุด
ครับ
เรื่องเรื่อง infrastructure ต้องให้เร็วที่สุด เพื่อจะลดโลจิสติกของเราให้มากขึ้น แล้วก็ไอ้เปิดด่านชายแดนนี่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับ
เพราะจะทำให้ trade ในอาเซียนเรามากขึ้นจริงๆแล้ว grow มากที่สุด export ไปอาเซียนนี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้นนะผมว่า
ครับตอนนี้เป็นตลาดที่มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ
โตโตเร็วมากตลาดที่มีความสำคัญมาก ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณพงศักดิ์ครับ ก็ได้หลายประเด็นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ value added นะครับ ในเรื่องของ agro industry agro business นะครับ เรื่องของ value chain based incentive นะ ซึ่งผมคิดว่านั้นเป็นน่าเรื่องที่น่าสนใจ cluster นะคล้ายๆจะเป็น cluster based incentive นะฮะ ทางด้านทางด้าน investment incentive ทาง บี โอ ไอ นะครับเรื่อง border border trade เรื่อง east west south north north south corridors นะครับ แล้วก็เรื่องของมีมีคำถามหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนถามคุณพงศักดิ์ก่อนก่อนที่จะไป คุณนันดอนะฮะ คือเรื่องพอเปิดมาปุ๊บอย่างเงี้ยเรื่องของไอ้อะไร skill labor อย่างเงี้ยนะครับ มันจะช่วย facilitate ในเรื่องของการบริหารงานของบริษัททางภาคเอกชนไหม
ผม skill labor มันก็ช่วยนะ แต่เรา skill labor เรามัน limit to ไม่ไม่ไม่กี่แขนงกันนั้นใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเราต้อง produce ตัวเราเองนะของเราจริงๆเทคนิคถ้าช่วงกลางเนี่ยเราขาดยาก
ครับ
ใช่ไหมที่สุด เวลานี้กำลัง train labor ให้กับ train labor ให้กับ neighboring country เรานะจริงๆแล้วการ train เพราะนั้นจริงๆ ถ้าเขากลับไปเมื่อไหร่นี่อุตสาหกรรมก็เกิดขึ้นได้ง่ายนะเพราะเรา train แล้วก็เสร็จแล้ว
อ๋อ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย
ก็ก็แปลว่าเราเราช่วยเราช่วยเขาในแง่ของการ training ให้เขา
แต่เราคิดอีกแง่ว่าถ้าจริงๆ ถ้าเราไปลงทุนในต่างประเทศได้เนี่ย labor ตามเราไปเนี่ยเราก็ง่ายขึ้นนะครับง่ายลงอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่าไปคิดในเรื่องของนั่นจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรื่องอะไร positive การที่มีมี competition เนี่ยผมว่าเป็นการดี competition นี่ทำเป็น challenge อย่างหนึ่งว่าจริงๆ เราต้อง improve ตัวเราเองขึ้นไปเรื่อยถ้าเราปิดอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เราไม่รู้หรอกอะไรเกิดขึ้นในภายหน้าแต่เวลานี้เราเริ่มจะ cooperate ซึ่งกันและกันได้
ครับ
จะสามารถสร้างให้ให้ให้ competitiveness ของเราเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะผมไม่ห่วงเรื่องนั้นเท่าไหร่นะแต่ห่วงอย่างเดียวว่าแปดสาขาที่เปิดมาเนี่ย
ครับ
outflow เราอย่าอย่ามากกว่า inflow นะ <laughs> นั่นคือสิ่งที่อาจจะกระทบเราในภายหน้า
ครับครับอันนั้นก็เป็น concern นะฮะเป็นความกังวลของทางภาคเอกชนนะครับ